เออจับก่อนว่าใครเนี่ยมายุ่งกับเอาเลย จัดการปูเองเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะนี่ผมช่องพายทองคำนะคะ พาดาวเรืองไปโรงเรียนอีกแล้ว
ถ้าบ่กินแล้วมึง ถอนหน่อยถอนหน่อยต้นบักหนักฮะ
บอกว่ากลับมาค่อยกินเนาะดาวเรือง ดองไว้ดองไว้ ก็
โอ้ลืมหมวกว่ะจอย
ฮะ
จะนำหมวกมาให้ด้วยเด้อ
โอ้มันเข้าไปมันไม่เข้าหรอกนะมันรู้ดิ ดูดูดูเอาเข้าบ้านไม่เข้าอีกนะ
มา
อุ้มหมาเข้าบ้าน
มา แน่แน่ แน่ แน่มามา
หิวเนาะ
หิวอะไรนักหนาเถอะ อะไรกินอะไรไม่กิน
กินก็ส่วนกินอันนี้หิว
เดิน อืม เอ้ย
ดาวเรืองมันสูงจนเหลือกตามองพ่อนะเอาสูงขนาดไหนอีกเนาะดาวเรือง บาร์ดี้ไม่ต้องวิ่งตามเลยไปไป มีทองยืนกินหญ้า
เอ้ย อืม
รีบไปไหนแท้เดินเวลาจะไปโรงเรียนนี่จำเอาจำเอาเลย ดาวเรืองดาวเรือง
ถ่ายคลิปมึงไว้น่ะ
ถ่ายคลิป ฮะ ดาวเรืองมาแล้วดาวเรือง ดูดูวิ่งเลยอยู่ โอ้ รีบแรงรีบแรง เดินไปหาชีเลยนะ
อ่า
ยามเบอร์ตัวยามก็ตัว
ไม่มีเสียงอีกแล้วไม่มีเสียง
ว่ามาคุยกับจ้างทำไม อ่า
ไม่มีเสียงเลยวันนี้เงียบเงียบเงียบ
อืม จับร่วมบ่เนี่ยจับร่วมจ้าบ่
บ่ละไปส่งบางเลยมา
เออไปเลย
การเปียกกำลังเลย
ขาดใจ
นิ่งพากันนิ่งหมดเลยวันนี้ไม่มีเสียงร้องเลย
อ่า
เงียบมาก
ไอ้เป็นฟันมวยนี่
มวยเลย การที่ก็มั่งมวย
ๆบ่ายรับพี่ฟ้าไปโรงเรียนแล้ว
รัดมาเข้าไว้มั่ง มากี่วันมาพี่กี่วัน เก่งนี่ละ
โรงเรียนไปโรงเรียนวันนี้จะมีใครไปก่อนหรือเปล่า เลยเลยไปโรงเรียนกัน ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
มวยตาย มวยตาย เออ ทางไหน โอเค เออ ไปเดี๋ยวมาได้แบบกูกูพื้นที่พื้น
มาแค่
ตัดเขา เอาอ่ะ จับแล้วอ่ะ จับ จับมาหกปีกับผม รวมรวมได้ว่า รวมพื้นที่มันใหญ่นะ รวมรับเป็นไง
มาแล้วมาแล้วพี่ฟ้าดาวเรือง ถึงโรงเรียนแล้ววันนี้จะระทึกหรือเปล่า จะร้องให้แม่แม่ เอฟ ซี ฟังหรือเปล่าวันนี้ มีเสียงหรือเปล่าเนาะวันนี้
คุณประเวนบ้านพลาดเด้อพี่นะ
<laughs> เป็นไรเป็นไรนี่เป็นไรดาวเรือง <laughs>
เอ๊ะเอ๊ะ มามามาอีน้อยเฮ้ย
ดูดูหางชี้เลยหางชี้ <laughs> ดูดู
จะได้ไปจะแบกไปที่ไหนเนาะ
เออดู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 
จับไปน้ำไปดูเลยเฮ้ย ดูเลย
ยังจะเฮ็ดโลด
ดูดูดู
แต่พยายามก็ดูน้ำไปเออ
ดะไว้
มา
นี่ห้องเลย
มาแล้วมา
ทุ่ม
เดี๋ยวเชิญ
ไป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 
อะไรนี่นี่นี่ ดาวเรืองพาพี่ฟ้ามาปลูก
ลงเราไปจี้เราโจเราบ่ใหม่
ก็บ่มาก็บ่มานะ
เอาเลยเจ้าจัดการเลย เออจับก่อนว่าใครเนี่ยมายุ่งกับฉันเนี่ย น้าเจ้าเนาะ
ทางนี้เอาทางนี้
มานี่นี่มานี่มา
นี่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  มานี่มานี่ นี่จ้าสวยจ้าสวยจ้าสวย จ้าก่อน แต่มีของกินไม่ยอมเห็ดเลยฮะ
อยากอยากเล่นหน่อยเห็นไหมเนี่ยอ้อนละ
มีของกินไม่ยอมเห็ดเลยฮะ
อ้อนแล้วนะเจ้าเนาะอ้อนแล้ว ขอเล่นกับปูหน่อยสิ
มีของกินไม่อยากทำเลยเหรอ
เห็นไหมอยากเล่นด้วยเห็นไหมอยากเล่นด้วย อ้อนแล้วนั้น
โอ้เหรอ นี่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 กล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้ว
<laughs>
กล้วยมาแล้วจ้าก่อนสวยๆเฮ้ย
เอาตั้งให้นอนเบิ่ง ขบวนมีกล้วยตั้งให้นอนเบิ่ง
เอาลองสั่งให้นอนดูสินอนไหม
นอนลงนอนลงนอนลงก่อนนอนลงนอนลงดีๆนอนลงเจ็บลง เจ็บลงเออนอนไว้เถอะปะ นอนลงนอนลงดีๆนอนลงดีๆนอนลงดีๆนอนลงไม่ไม่
สั่งง่ายเนาะ เอ้ยสั่งง่ายเนาะ
เอ้
เอาไหมเอาไหมเอาเอาหลายๆบ้าง
ย ดาวเรือง
โอ้
นอนลงนอนลง
ไปนอนไปข้างๆกันเบิ่ง
เจ็บลงเจ็บลง
ไปข้างๆกันเบิ่ง
เจ็บลงเจ็บลง เจ็บลงดีเจ็บลงเจ็บ
เอามือจะจิกหัวเพิ่นน่ะ
เจ็บลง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 
นะ
เจ็บลง
เจ็บมากเลยเจ็บ
เอ อ
สั่งได้คักคือก๋วยเตี๋ยวเลย
เจ็บมากๆโอ้ยดูดาวเรือง
โอ้ย
บอกง่ายแท้
ดาวเลย เนาะคือมาสั่งง่ายแท้
สั่งง่ายมากเลยบอกง่ายมากเลย
เอาไม้เบิ่งละเอาไม้นอนลง
ต้องต้องยังไม่ให้กินแล้วค่อยสั่ง อาจจะได้เนอะเจ้าเนอะ
สั่งง่ายวะสัน
โอเค
เออพูดเพราะไปก็จะเลยจำไม่ได้ไง
เดี๋ยวเราขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกริ่ง กดติดตามช่องไผ่
หาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วเจ้าบอกว่าหาเรื่องอีกแล้ว
ทองคำด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เนาะเจ้าเอาเลยเจ้าเอาเลย จัดการปูเองเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
ใช้เกต